สวัสดีครับผู้กองรันครับ
สวัสดีครับคุณอาครับสวัสดีครับตีครับสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ก็ รวมพลคนรักมวยนะครับภาคอีสานนะครับในศึกมวยรอบดาวรุ่งเพชรยินดีอีสานอยากจะให้ผู้กองรันพูดถึง มวยในนัดนี้หน่อยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เริ่มแรกเลยนะครับหลังจากที่ โรคร้ายเข้ามาบุกทั้งทั้งทั่วโลกเลยนะครับซึ่งเราประเทศไทยเราก็มีผลกระทบโดยเฉพาะมวยนะครับก็ทำให้วงการมวยเราซบเซาแล้วหยุดไปนาน
ครับ
โดยเฉพาะมวยภูธรเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวเลย
อืม
นะเด็กๆไม่มีเวทีทำมาหากินไม่มีเวทีเคลื่อนไหวอะไรเลยนะครับพอทางภาครัฐ ท่านให้โอกาสนะฮะให้โอกาสว่ามวยอีสานมวยภูธรสามารถที่ขยับขยายได้นะครับผมก็ได้ได้เรียนปรึกษาไปยังเสี่ยโบ๊ทนะครับแล้วก็ ทีมงานเพชรยินดีว่าทางอีสานนี่เด็กไม่ได้เคลื่อนไหวมาร่วมสองปีแล้วนะครับ ขออนุญาตเรียนปรึกษาเสี่ยโบ๊ทว่าผมอยากจะให้เด็กภูธรนี่ ได้มีเวทีเคลื่อนไหวได้มีเวทีหาประสบการณ์ได้มีเวทีทำมาหากินก็จะจัดมวยรอบ ร้อยปอนด์ นะครับแล้วก็ นอกจากมวยรอบไม่ต่อยแล้วมวยที่ต้องการจะต่อยก็ให้ให้เสนอเข้ามาเพื่อให้ลูกๆหลานๆชาวอีสานที่ชื่นชอบกีฬามวยแล้วก็อยากได้กีฬามวยนี่เป็นอาชีพได้มีเวทีทำมาหากินนะฮะพอผมเรียนเสี่ยโบ๊ทไปอย่างนี้ท่านก็บอกว่าเห็นดีนะฮะเห็นดีเห็นงามด้วยกับผู้กองว่าไปเลยขาดเหลืออะไรเดี๋ยวผมกับคุณพ่อจะดูแล support ไปเรื่อยๆนะครับก็เลยมีกำลังใจในการทำงานนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ปรึกษาทีมงานเพชรยินดีสายอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านกรมแฝกคุณอึ่งอุบลนะครับแล้วก็คุณนัทเพชรยินดีเพื่อที่จะคัด
อืม
สรรหรือคัดกรองมวยสายเพชรยินดีอีสานนี่เข้ามาแข่งขันมาร่วมมาร่วมทำกิจกรรม ดีๆด้วยกันเพื่อเด็กของเรานะครับเมื่อเสี่ยโบ๊ทอนุญาตนะฮะผมก็เลย ปรึกษากันแล้ว ก็เลยเกิดศึกครั้งนี้ขึ้นนะครับ
ครับ รายการนัดนี้เนี่ยถือว่าเป็นนัดที่สี่ที่ผู้กองจัดมาที่ค่ายมวยของผู้กองรันสารคามนะครับเห็นว่าสองนัดแรกเนี่ยยังไม่เก็บค่าตั๋ว
ถูกต้องครับ ครับก็สาเหตุที่ไม่เก็บค่าตั๋วก็คือเอ่อเราต้องการที่จะ
ครับ
ให้วงการมวยนี้มันเดินไปได้นะฮะให้แฟนมวยนี่ซึ่ง
ครับ
ที่จริงแล้วก็ลำบากขัดสนอยู่แล้วนะฮะในเรื่องด้านเศรษฐกิจทำยังไงจะดูมวยได้ก็ขอไปทางเสี่ยโบ๊ทขอไปทางทีมงานเพชรยินดีว่าขอจัดฟรีให้พี่น้องแฟนมวยเพื่อตอบแทน
อืม
พี่น้องแฟนมวยและคนมวยทั่วอีสานนะครับก็โชคดีนะฮะที่ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าการจังหวัดนะฮะนายอำเภอหรือสาธารณสุขจังหวัด การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคามกกทผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะขับเคลื่อนหรือว่าออกใบอนุญาต เป็นลายลักษณ์อักษรทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะเพื่อเราที่จะเดินไปอย่างสง่าผ่าเผยอย่างงดงามนะครับโดยภายใต้กฎสบคหรือ อะไรต่างๆที่ภาครัฐเสนอ แล้วก็ขอความร่วมมือมาเราก็ไม่ขัดข้องเราก็ปฏิบัติตามทุกอย่างนะฮะในที่สุด แล้วก็อีกที่สำคัญที่สุดนะฮะเราก็ได้รับความร่วมมือจาก พี่น้องแฟนมวยโดยเฉพาะในกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคุณอึ่งอุบลนะฮะไทเกอร์ เสี่ยชายมินบุรีเสี่ยเบสเชียงใหม่แล้วก็ทีมงานหนุ่มบางกะดีนะครับและที่อย่างที่ป้ายที่ที่ติดไว้ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณ เบนซ์ พระรามสองนะครับแล้วก็ เวฟเจ็ดแปดเก้าอย่างนี้นะครับเจี๊ยบรามินทานะคุณชูทางด่วนนะครับแล้วก็ เสี่ยชายมินบุรีนะครับ คุณ อีกทางโน้นนะอีกหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น มวยหูของ หนึ่ง
ครับหนึ่งชัยวัฒน์
นะหนึ่งจันทการนะครับหนึ่งชัยวัฒน์นะครับแล้วก็พรรคพวกนะครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุน
ครับ
จาก พ่อค้าประชาชนชาวมหาสารคามนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้ง ทีการยาง ใหญ่ๆสุดก็คือบริษัทโคโยฮะอย่างนี้ก็เข้ามาช่วยนะครับมาของคุณ ชาญชาวโคโยฮะแล้วก็ ร้านค้าต่างๆสุทินการยางสามก๊ก ซึ่ง แท่นปูนของน้องๆอย่างนี้นะครับก็แท่นปูนของชัยชัยคอนกรีตนะครับซึ่งเป็น
ครับให้ผู้กองพูดถึงรายการมวยในวันนี้นิดนึงครับ
ก่อนที่จะพูดถึงอะไรนะต้องขอขอขอบคุณไปยัง เสี่ยเนานะครับเสี่ยโบ๊ทแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีทุกๆท่านนะครับที่ทำให้รายการมวยภูธรนะครับโดยเฉพาะมวยรอบ ดาวรุ่งเพชรยินดีอีสานได้เกิดขึ้นนะครับถ้าไม่มีเพชรยินดีไม่มีเสี่ยเนาไม่มีเสี่ยโบ๊ทก็คิดว่าลูกหลานเด็กๆบ้านเราก็คงจะยังไม่มีอะไรที่จะเคลื่อนไหวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมนะฮะในนามของ ผู้บริหารของสมาคมกีฬาของมวยของภาคอีสานนะครับแล้วก็เด็กๆนักมวยหัวหน้าคณะนะครับต้องต้องขอกราบพระคุณทางเพชรยินดี เป็นอย่างยิ่งนะที่ให้มีรายการวันนี้นะครับ ส่วน วันนี้นะฮะเราพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราเราชั่งน้ำหนักอยู่นะครับ
ครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของน้ำหนักตัว
ไม่มีน้ำน้ำหานะฮะแล้วก็เราโชคดีนะฮะที่พ่อบ้านพ่อเมืองของมหาสารคามนะฮะท่านท่านอนุญาตให้ทุกอย่างนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเรานะฮะที่เข้ามาดูมวยแล้วก็
ครับ
มาให้กำลังใจลูกๆของเราเนี่ยเราต้องปฏิบัติตามกฎของ สบคอย่างเคร่งครัดนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจ เอ ที เค นะฮะวัดอุณหภูมิ เจลล้างมือนะครับใส่แมสเว้นระยะห่างนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราต้องช่วยกันนะฮะเราต้องดูแลตัวเองดูแลคนข้างเคียงนะครับเพื่อความปลอดภัยของพวกเราแล้วก็ลูกๆหลานๆของพวกเราฮะก็อยากให้มาร่วมกันดูมาสร้างสีสันที่ตรงนี้แต่ว่าเราก็ต้องยึด
อืม ครับ
ความปลอดภัยตามกฎของสบคเป็นที่ตั้งครับ
ครับ มวยคู่แรกจะเริ่มชกประมาณสักกี่โมงครับผู้กอง
วันนี้นะฮะวันนี้เนื่องจากคู่มวยเยอะนะครับคู่มวยมีทั้งหมดสิบหกคู่นะครับเราก็เลยต้องเลื่อนมาชกหัวค่ำหน่อยเพื่อให้เวลามันกระชับอยู่ใน
ครับ ครับ
ระเบียบในกฎของของของบ้านเมืองนะครับไม่ให้เกินหนึ่งทุ่มหกทุ่มเราก็จะต่อยเริ่มต่อยคู่แรกก็หนึ่งประมาณหนึ่งทุ่ม
ครับ ประมาณ ประประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ
ครับ
คู่เอกก็น่าจะขึ้นประมาณห้าทุ่มได้โดยประมาณ
ก็ประมาณนี้ฮะสี่ห้าทุ่มนะครับ
ครับ ส่วนค่าบัตรผ่านประตูก็ผู้กอง เก็บเท่าไหร่นะครับวันนี้
ก็ก็สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทก็คงเป็นอะไรนิดๆนะฮะสำหรับแฟนมวยนะครับเอ่อ
สองร้อยบาท ครับ
เพื่อที่จะให้ลูกหลานเราเรามีเวทีนะฮะถ้าจะให้ทางเพชรยินดีหรือให้ตัวผมหรือให้ทีมงานของสมาคมรับผิดชอบมาหลายนัดมาแล้วก็คงจะไม่ไหวนะฮะก็ช่วยๆกันไปนะครับก็ถือว่าเรามาส่งเสริมลูกๆหลานๆเรานะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ส่วนวันนี้เนี่ยคนที่อยู่ไกลก็สามารถติดตามไลฟ์สดได้ด้วย
ครับไลฟ์สดได้แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ดูครบทุกคู่นะครับอาจจะดูได้ดูคู่สำคัญสำคัญนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ต้นกล้าของเราอีกหลายๆคู่ท่านอาจจะไม่ได้ชมนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็มีไลฟ์สดผ่าน Facebook Fanpage มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า ใช่ไหมครับ
มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็เพจของค่ายมวยดาบรันสารคามด้วยนะครับ
ครับ โอเค อ่ะ วันนี้ก็ฝากให้ไปติดตามผลงานของผู้กองรันแล้วก็ทีมงานพี่ดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับผู้กองครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ
ผู้กอง